มีคนถามมา
ว่า
พี่ถ่ายตอนทำงานหน่อย
โปรแกรมใหม่คือโปรแกรมแท้แต่ถ้าจักรแล้อะหืมเหม็น
ทำงานมันก็ต้องทำงานแต่มึงเอาปะล่ะ
คือการจะกินข้าวที่สตูเราจะมีเรื่องเล่าตลอด
ผมเจอกลุ่มเด็กช่างที่อยู่ป้ายรถเมล์ตอนแรกผมไม่คิดว่าผมจะทำเรื่องแบบนี้
บอกได้เจอฟังหน่อย
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจจะมีโปรเตคอนเฟสครับซ้อนครับตาหลอกเม้นหลังกีสลับมีซัมบอลเด็กที่ดูอยู่ก็ขอดูสักดุยดุยกุยดุยมาหมั่นลุ้นหมั่นรอไปดูคลิปกันเลย
โอเคได้
สวัสดีครับทำอะไรอยู่ครับ
ทำงาน
อ๋อทำงานตัดงานตัดอะไรใช่ป่ะ
อันนี้ ถ่ายอะไรเนี่ย
ไม่ก็ถ่ายที่แล้วถ่ายให้คนดูให้คนเล่นกันเถอะ
อ๋อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม ทำงานแต่งงานนะครับ
ครับทำงานครับแต่ถ้าตัดใจอ่ะมันไม่มีใครที่มาตัดใจ
อืม อืมไอ้นู้นอันนี้โปรแกรมใหม่ใช่ป่ะ
ใช่โปรแกรมใหม่
แล้วขอสักมุกนึงอะเวลาเข้ามาต้นคลิปมันต้องมีมุกหนึ่ง
โปรแกรมใหม่คือโปรแกรมแท้แต่ถ้าจักรแล้อะหืมเหม็น
แล้วเจเวลากินกาแฟเนี่ยเวลาตัดกินกาแฟ
กาแฟอ่ะทำให้ลืมตาแต่ถ้าเธอไม่มามึงลืมกันแล้วอันนั้น
อืม อื มกูไม่น่ามากดพวกมึงสองคนนะ อะ
ไม่เห็นมีคนถามมา
ว่า
พี่ถ่ายตอนทำงานหน่อย
ถ้าสมมติมาจริงๆเนี่ยมันจะเป็น feel นี้เลยตอนทำงานนี่ feel นี้เลย เนี่ยอันนี้คือตอนทำงานจะเป็นตรงนี้
อ่า
เจกราฟิกนี่คืออันนี้ปะ
อันไหนวะ
อันนี้อ่ะ
ใช่อันนั่นแหละที่ทำพวกเทคฟอนต์อะ คือ edit ดูหน้า edit
ตอนทำงานเป็นแบบนี้เลยคือไม่เล่นมุกอะไรเลย
เป็น ตรงนี้ครับเพราะว่า
อืม
ต้องเอาจริงไงคือจะมาแบบเล่นมุกเล่นอะไรคือทำงานมันก็ต้องทำงาน
อืม
แต่มึงเอาปะล่ะ
เลย
นักเลงไงดูตรงนั้นไปดูแล้วก็
ปากดี
ทำงานนี่แหละตอนทำงานก็ทำงานให้ดูนี่แหละอ๋อ
สวัสดีครับนี่ก็อะไร
โอ้ย
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
ตบเลยเหรอ
กูเอาเลยไม่ทำงาน
โอ้โห อ๋อไอ้นุเหรอ
มึงอะไรอะไรนั่นนะไม่ทำงานสักที
มึงอะ มันรอ render อยู่
เล่นเฮียดูหน้าจอโลกอยู่เลย
รอพี่แจ็คมาตรวจ
อ่ะกู render รอเรื่องตัว
อ๋อ
โอ้ยชัดเลยไอเด็กเวร
เฮ้ยซื้อรถสมัยเหรอ
ใช่
ไหนดูโชว์เอาไปโชว์
อะไรจะหือเพื่อจะหือใช่เพื่อ
โชว์
นี่
อุ้ย
เฮ้ย เล็บนี่เคยตัดบ้างไหมเนี่ยดำๆเนี่ย
โหน่าจะไม่เคยแคะด้วยเนี่ยตรงเนี้ย
ไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยแคะ
ไม่เคยตัดเลยใช่ไหมของมึงด้วย
อ๋ออันนี้ดำๆนี่ไม่ใช่ขี้เล็บนะเนี้ยไข่มุก
คืออะไร
อ่ะถือกล้องไว้ถือกล้องไว้โอเค
อ๋อโอเคโอเค
ไปนั่งถ่ายตรงนู้นไป
ไปนั่งไปยืนไหม
ไม่มึงก็ยืนถ่ายกันนั่งถ่ายมึงสองคนแล้วก็คุยกับ
อ๋อ
เออ
คนดูไป
ดูได้ดูเลย
เอ้ยดูโทรศัพท์หน่อยดิ เย้
คือสามกล้องอ่ะ ใครไม่มีนะ กากอ่ะ
ซื้ออะไรใหม่นะโทรศัพท์ใหม่
โทรศัพท์
ไอเจซื้อเมียใหม่
อุ้ย
โอ้โห
กูซื้อใหม่เลย คือบางทีเบื่อปุ๊บกูโทรเลย เอ้ยน้องมีแฟนยังมาเป็นเมียกู ได้เป็นเมีย
อุ้ย
โอเคพอแล้วถ่ายงานกันไปตัดงานทำงานกันไงปิดเลยปิดกล้องเลยเจปิดเลย
ไม่อันนี้คืออะไร
คือถ่ายคลิปไง
โอ้ว้าว วันนี้กินข้าวกันกินข้าวตอนเย็น
คือการจะกินข้าวที่สตูเราจะมีเรื่องเล่าตลอดที่จะเล่าอ่ะแล้วหลายคนจะมี story เป็นของตัวเองตลอดทุกคนแม่งเจอเรื่องราวไม่เหมือนกันแต่คนที่จะเล่าก่อนเลยนะคือเจ เรื่องไอ้นี่
ไม่ทันไม่ได้คิดเรื่องนี้
สมัยเรียนที่ไปเด็กช่างเยอะๆอันนี้ไม่ใช่เรื่องผี
เรื่องนี้น่ากลัวมาก
กูจะเล่าดีป่ะเพื่อนไม่อยากเล่าดิกลัวมันจำได้อะไรมาดิ
ผมก็เล่าเถอะ ผมก็เล่าเลยแต่คนดูเป็น
จะบาดหมางหรือเปล่าเพื่อน
แสนอยู่เป็นแสนกัน
ตอนนั้นผมไปกองเรียใส่ชุดสถาบัน จังหวะที่ผมอ่ะขับรถผมเป็นคนขับนะผมต้องบอกก่อนคนขับองลีนั่งตรงนี้ ผมเจอกลุ่มเด็กช่างที่อยู่ป้ายรถเมล์ข้างหน้า
ว้าว
คือตอนแรกผมไม่คิดว่าผมจะกระทำเรื่องแบบนี้ในเหตุการณ์มันบีบบังคับ โดยการที่ผมตอนผมขับรถไปจังหวะที่จะถึงกลุ่มเด็กช่างกลุ่มนั้น ผม บีบแตร
ลังปี๊ดกูตกใจเลยตอนนั้นกูไม่รู้เรื่อง
อ้าวแล้วเป็นไงต่อ
รถจะชนดี
เด็ก
รถเก๋งมันบังมา แต่มันคิดว่ากูบีบให้มัน
<laughs> คือแม่งหันมามองทางป้ายรถเมล์อ่ะ
ว่าแบบ มันมามองกูก็มองแต่ว่าไม่ได้มองจะหาเรื่องหันกลับมาแล้วมามองอีกรอบนึงมันมองอยู่กูด้วยความแบบไม่ไหวความหัวร้อนอ่ะ มองอะไรของมึง
แล้วมันพูดไปคำหนึ่ง
ใครพูดอันนี้ใครพูด
มึงพูดคำหนึ่ง
ใครอ๋อกูพูดใช่ไหม
คำนั้นไงที่กูตอนนั้นกูนั่งแบบหลบข้างหลังไอ้เจอย่างเงี้ยกูกลัวมากคือกูไม่เคยมีเรื่องไม่เคยอะไรเลยและเจแม่งตลอดอ่ะ
โอ้ย พูดไปคำหนึ่งแม่งสะอึกเลย ก็พูดไปแล้วเมื่อกี้
ทำไมมึงเข้าใจยากจังวะ
เรื่องของกูก็คือ
แล้วเรื่องมึงไงไม่ต้องเล่า
ไม่ใช่ขอโทษเรื่องของฉันก็คือ
ถ่ายบ้างไอ้จัดกูจะแดกข้าว นี่เร็วๆอย่างนี้เลยไอ้เหี้ยกูถือนานแล้วประมาณกี่นาทีแล้วมึงดูนั่นน่ะ
4 นาที
นี่กูไม่ได้กินข้าวเลยไอ้ซัดหมดจานแล้วเนี่ย
การที่กินหมดจานมันก็เหมือน
การที่
กินข้าวไป
แล้วจังหวะนั้นควักเลยเจควัก
กูควักหมายว้าว ควักเธอ
ไปนู่นเล่าเลย
เล่าเลย
เรื่องของฉันก็คือตอนมัธยมอะ
ว้าว
มัธยมเหรอ
โหเด็กเลยนั่นน่ะ
เฮ้ยไอ้มัธยมอ่ะ
ทำไปทำอะไรทำเพื่ออะไร
ตอนมัธยมใช่ไหมพอเลิกเรียนแบบตกเย็นอ่ะก็นัดกันไปบ้านร้าง อันนี้คือต่างจังหวัดนะที่เราต่างจังหวัดบ้านร้างนั้นมีนามีไร่เคยฟังเรื่องแม่นาคไหมขึ้นไปเนี่ยบ้านเหมือนใหม่เลย
ตอนแรกบอกบ้านร้าง
บ้านมันร้างแต่พอขึ้นไปล่ะมันเหมือนใหม่เลยภายในคือใหม่เลย และในนี้ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งมาคุยว่ามาทำไมจ๊ะ ผมก็ตอบไปว่าอ๋อมาเที่ยวเล่นค่ะหลังจากนั้นเดินเดินออกมาปุ๊บแล้วไปบ้านอีกหลังหนึ่งแต่ครั้นี้บ้านคนอยู่บ้านปกติเลยเข้าไปก็เจอป้านี่แหละป้าบอกว่าอีหนูบ้านที่เข้าไปหลังตะกี้เนี้ยไม่มีคนอยู่นะ
จริงเหรอ
ไอ้เหี้ยแล้วมึงเจอผู้หญิงอ่ะเจอดิเขาบอกว่าเป็นนาค
โอ้
ด้วยความที่เป็นกูกูไม่กลัวแก๊งกูกูเดินกลับไปปุ๊บกูก็ไปเล่นเลยอุ้มเล่นเลย
โอ้ยตัวนาคอ่ะ
ตัวนาค โคตรน่ารักอ่ะ
โอ้
คือต้องบอกก่อนว่าคือเรื่องที่หนูเล่าเนี่ย
เออ
คือแม่ง นาคเลยนาค
ดี
โอเค
ว้าว
มึงกลับบ้านมาครับ บอกไว้ก่อนเลยว่าบุ๊กอ่ะเกริ่นก่อนว่าบุ๊กไม่เคย
ไม่เคยเล่าเรื่องเหตุการณ์แบบนี้ที่ไหน นี่เป็นที่แรก
คือแกเป็นคนไม่ค่อยพูดไงถ้าได้พูดนะมันน่ากลัวคนลุกเป็นแถบอ่ะ
วันนั้น
ไม่ใช่ของบุ๊ก
ไงวันนั้นนะที่ไปอ่ะ ถือหนังสือไปด้วย
เดี๋ยวไปไหนเนี่ย ไม่รู้เลยไปไหน
มันเป็นเรื่องเล่าจะไปเรียนนี่แหละเหมือนเจเลยขี่กำลัง เอา <laughs> ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเจอบ้านร้างบ้านร้างเดี๋ยวโคตรสะอาด
มากเลย
มึงวะเนี่ย
เออไป
ขึ้นไปคาใจอยู่เรื่องหนึ่งเจอรูป
นึกว่าเจอหน้ากับบัง
เจอรูปแม่นาค
ไอ้นุ๊กเป็นแบบตัวนาคนี่เจอรูปแม่นาค
เออ
รูปขนาดไหนอ่ะ สรรหาไม่ไหวเมื่อกี้แล้วประกอบโคตรนาน
รูปหน้า
รูปแล้วเอารูปหน้ากันนะ ไอ
แล้วตัวน่าเจอตอน เก่งมาก
บ้าจริง
กวนตีนขมับแม่ง
เอาเรื่องของผม กูยังไม่เล่าเลย
ขำ
เนี่ย
ยังไม่จบ
ไม่เอากล้องตีเลยเหรอ ไอ้คนดูจำจัดอะเมื่อกี้แบบคนดูตกกลัว
เรื่องของผม บอกก่อนว่าผมอะเป็นเด็กต่างจังหวัดตอนเด็กๆคือไม่ได้อยู่ในเมืองในกรุงเทพแบบนี้ บ้านต่างจังหวัดอะมันจะเป็นบ้านไม้อะแล้วต่อขึ้นไปตรงสูงข้างล่างอะจะเป็นห้องน้ำเพราะว่าห้องน้ำไม่ได้อยู่บนบ้านมันจะเหม็นแล้วตอนนั้นคือผมไปนอนกับแม่ แล้วด้วยความที่ยังเด็กอยู่อะปวด
อืม
ตัดสินใจลุกขึ้นไปเอง
โอ้โห
ข้างล่างนี่มืดเลยต่างจังหวัดคือเขาจะนอนกันเร็วใช่ไหมล่ะเดินลงไปข้างล่างคนเดียว หันไปปุ๊บเห็นห้องน้ำอยู่ตรงนี้แล้ว
เออ
ของเกง นั่งไปสักพักหนึ่งได้ยินเสียงตั้ม
อุ้ย
อุ้ย
อะไรวะ
เอาแล้ว
มีคนมาเคาะห้องน้ำคือว่า
เป็นใคร
แง้มดูเนี่ยจังหวะที่อยู่แง้มดูไม่มีใคร
โอ้ย
โคตรหลอนอะตอนนั้นอะจะร้องไห้ตอนเด็กๆอะนั่งเสร็จปุ๊บพอขี้ไปสักพักหนึ่งขี้สุดแล้วแต่ล้างตูดละหันไปมองฝั่งขวา
อืม
ขนลุกเลย
อ้าวทำไมมีอะไรอ่ะ
โอ้
ผีหลอดจับขา
น้ำแม่งไม่มีในถัง
เอ้า
เติมน้ำว่า
เลยตัดสินใจตอนเด็กๆอะถอดกางเกงในเลย
อืม
เอาเช็ด
เอาเกงในเช็ด
ใช่
โอ้โห
แล้วก็ทิ้งเลย
ตอบเอามือเช็ดฮะ
ล้างมือไม่จุดวิกหันไปฝั่งขวากูขนลุกเลย
โอ้
อุ้ย
มีอะไร
ผีแม่งจะหลอก
แม่งมีกระดาษทิชชู่เอากูไม่รู้ไงว่ามันมี
เออพลาดเลย
กูก็เลยแบบรวบรวมสติเลยแบบโอ้ยมัวแต่กลัวผีกูเลยหยิบกระดาษชู่มาปุ๊บพันเป็นกางเกงในเลยโอ้ย
โอ้ยแก้ปัญหาเลยเหรออยู่เหรอ
ก็ขาดบ้างแล้วก็ขึ้นไปนอนตื่นเช้ามาปุ๊บทิชชู่เต็มที่นอนเลย ผีห้องน้ำ
กูมีอีกเรื่องนึง
อุ้ย ว้าว
เรื่องคล้ายๆกันนะผมนึกถึงตอนเด็กเลยตอนที่ผมเข้าห้องน้ำมันช่วงวันพระพอดี
โอ้ยวันพระนี่จะผีดุนะเนี่ย
เปิดเล่า
โอ้ย
อันนี้
แป๊บนึง
ผี
อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
โอ้จังหวะที่อยู่ในห้องน้ำอะไฟมันดับจังหวะที่เข้าห้องน้ำมันกูมึงเข้าใจปะมึงเข้าใจว่าไฟดับแล้วกูกลัวแล้วมันแบบ กูก็เปิดประตูห้องน้ำไปเสร็จปั๊บไอ้กูห้องน้ำเสร็จไอ้มึงเข้าใจไหมว่าจากชักโครกอ่ะมันต้องเดินมันต้องฉี่ใช่ปะกูแต่เข้าชักโครกปุ๊บกูขนลุกเลย
เอากระเป๋า
แบบไอ้แม่งขนลุก แม่งเฮ้ย
ปิดเลยเพื่อนปิดไฟเลยอะไรเพื่อน
ไม่ฟังกูก่อนเลย
ปิดไฟเลย
ไม่ฟัง
เราก่อนได้ยินอยู่
จังหวะที่กูอ่ะปีนแล้ว
ครับ โอเคใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เล่าไว้ก็อยาก
เข้าห้องน้ำไป
เอางี้กูมีวิธีเดี๋ยวมึงไปเล่านี่เดี๋ยวกูไปดูในคลิปเอาไปนั่งเล่าคนเดียว
เดี๋ยวตอนกูตัดเดี๋ยวกูไปดูเอา
ว่าเล่าไปแล้วกลัวไหมเดี๋ยวกูกลับบ้านก่อนมืดแล้ว
ก็กูเข้าห้องน้ำ เข้าเสร็จจ้ะเปิดประตูมึงบ้าปะเนี่ยไอ้เชี่ยโอเคครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดซิมเซลแล้วก็อย่า
ซิมบ้า
แล้วใครที่อยากแชร์อยากอะไรก็อย่าลืม
ปิดลิบมา
แต่ถ้าใครที่แบบอยากแชร์อยากกดติดตามอยากดูไลฟ์สดก็เข้าไปดูที่
ไม่ได้เล่าเรื่อง
อ๋อไม่ได้
เล่าหมดแล้ว
อ๋อไม่ได้เล่าไม่เป็นไรก็ค่อยไป วันหลังไงวันหลังเดี๋ยวมี
เป็นเบียร์เป็นอะไรก่อนก็ได้
อุ้ยมีจิบบ้า ไม่
อันนี้คืออะไรแถมอ่ะ